เข้ามีส่วนร่วมส่งตัวแทนห้องละห้าคนพี่ก็จะให้น้องๆสมมติว่าเห็นน้องๆเห็นว่าเออโรงเรียนเรามีปัญหาอะไรมั่งน้ำไม่สะอาด สิ่งแวดล้อมไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็เสนอไปได้พี่ก็จะเสนอผอต่อไป น้องๆอาจจะเออนโยบายที่คิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำยากไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่พี่ขอรับรองถ้าน้องๆให้ความร่วมมือกับนโยบาย นโยบายเล็กนโยบายใหญ่อะไรต่างๆครับถ้าน้องๆให้ความร่วมมือพี่ขอรับรองว่าทุกนโยบายจะมีผลประโยชน์ต่อน้องๆทุกคนและโรงเรียนลาดยาววิทยาคมน้องๆจบจากโรงเรียนนี้ไปน้องๆมีความภูมิใจได้เลยว่าน้องๆจบมาจากโรงเรียนลาดยาววิทยาคมว่าเออเขาว่าโรงเรียนลาดยาว บางทีน้องๆบางคนอาจจะไม่กล้าพูดนะครับพี่เคยเจอประสบการณ์จริงก็คือน้องๆเออไปเจอรุ่นพี่มาเขาบอกเอออยู่โรงเรียนอะไรรุ่นพี่ก็ไม่กล้าตอบว่าอยู่โรงเรียนอะไรแต่พี่จะปฏิรูปโรงเรียนเราให้มีว่าเออ เราออกไปแล้วมีความภูมิใจมีประสิทธิภาพทุกคนมีความกล้าแสดงออกแล้วก็ไปโรงเรียนอื่นแล้วเออเขาบอกมาจบจากโรงเรียนตัวเองทำไมโรงเรียนนี้สอนดีจังว่าเรามีครูที่ดีและ นักเรียนที่มีคุณภาพทุกคนที่เห็นว่าเออทุกคนมีคุณภาพทุกคนนะครับไม่ว่าจะน้องแต่ทุกคนอาจจะไม่กล้าแสดงออกทุกคนมีคุณภาพทุกคนว่าเออคนนี้อาจจะเก่งเรื่องนี้คนนี้อาจจะเก่งเรื่องนี้ทุกคน เกิดมาต้องมีคุณภาพทุกคนนะครับผมว่าทุกคนเกิดมาไม่มีอะไรเท่าไหร่ไม่มี ใครจะมาว่าเออเราไม่มีคุณภาพไม่มีปัญญาที่จะเอออยู่ในโรงเรียนนี้ได้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ทุกคนมีคุณภาพทุกคน
ค่ะยังไงพี่ก็ขอฝากนโยบายใหญ่ๆไว้สองข้อก็แล้วกันนะคะ คือ จัดตั้งองค์กรคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนภายในโรงเรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาให้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดตั้งสภานักเรียนเพื่อเสนอแนะและมีอำนาจต่อรอง เพื่อพัฒนาโรงเรียน โดยอยู่ภายใต้กฎของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ถึงน้องๆอาจจะรักเบอร์สองชอบเบอร์สองแต่ก็ขอให้กาเบอร์หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ